ทุกคนคิดว่าการทำธุรกิจลูกชิ้นเป็นเรื่องยากหรือไม่ แล้วเดี๋ยวเฮียจะพาไปดูตัวเครื่องสับผสมรุ่นอินเวอร์เตอร์ ทาง Kitchenmall ได้พัฒนาอัปเกรดตัวเครื่องสับผสมรุ่นใหม่ให้ตอบโจทย์กับผู้ใช้งานทุกท่าน เดี๋ยวคลิปนี้เฮียจะพาไปดูว่าตัวเครื่องมีอะไรใหม่บ้าง ไปดูกันเลย เครื่องสับผสมรุ่นนี้นะครับเหมาะกับผู้ประกอบการขนาดใหญ่จนไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมเลยที่กำลังการผลิตสูงๆซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆที่สำคัญใช้งานง่ายมากๆวัสดุตัวเครื่องที่ทุกคนเห็นนะครับจะเป็นวัสดุสแตนเลส 304 ซึ่งเป็นวัสดุมาตรฐาน food grade ปลอดภัยต่อการบริโภคอย่างแน่นอน ตัวใบมีดนะครับปกติมันจะมี 3 ใบ แต่อันเนี้ยเฮียให้มาถึง 6 ใบ ที่สำคัญนะครับมีทั้งแบบใบเลื่อย 3 ใบ แล้วก็ใบมีด 3 ใบทำให้สับได้ไวขึ้น แล้วก็เนื้อเนียนละเอียดขึ้น ยืดระยะเวลาในการใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วย ตัวมอเตอร์ซีเมนต์นะครับจะใช้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ประสิทธิภาพสูงมากๆเลย สามารถควบคุมได้จากระยะไกลทำให้การบำรุงรักษาความสะอาดง่ายขึ้นมากๆ แล้วก็ช่วยยืดระยะเวลาในการใช้งานได้ยาวนานกว่าเดิม ตัวเห็นตัวหน้าจอไหมครับ ตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็น touch screen นะครับ เป็นแบบล้ำสมัย สามารถควบคุมได้จากระยะไกลเลยครับ และที่สำคัญนะครับ เรามีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ปรับการสับให้เหมาะกับวัตถุดิบที่เลือกใช้นะครับ และสามารถควบคุมได้ว่าอยากได้เนื้อเนี่ยประมาณไหนทำได้ตามความต้องการเลยครับ และตัวนี้ของเราจะมีฝาอะคริลิกสามารถเปิดปิดได้ ป้องกันการฟุ้งกระจายของพวกผงเคมีภัณฑ์แล้วก็ลดการสูญเสียของอุณหภูมิได้ดีเลย ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าหัวใจในการทำลูกชิ้นเนี่ยคือต้องได้อุณหภูมิที่เหมาะสม จะทำให้ได้ลูกชิ้นที่เด้งน่ากิน ซึ่งรุ่นนี้มีตัววัดอุณหภูมิด้วย สามารถดูได้ตลอดว่าเนื้ออุณหภูมิที่เหมาะสมเป็นยังไง แล้วก็จะเป็นไปตามที่เราต้องการหรือยัง เห็นใบสีขาวนี้ไหมครับที่ใหญ่ๆเนี่ยมันคือที่โกยเนื้อ ช่วยลดระยะเวลาในการตักเนื้อออกมาได้ถึง 10 เท่าเลยนะครับ ซึ่งตอบโจทย์กับผู้ผลิตที่ต้องทำลูกชิ้นเป็นจำนวนมากๆคุ้มสุดๆ สรุปเลยก็คือสับได้ไวขึ้น ควบคุมง่ายขึ้น แล้วก็ทำรอบได้เยอะขึ้นด้วยทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นมากๆ เห็นหรือยังครับว่ารุ่นที่เราพัฒนามานั้นดีขึ้นในทุกๆด้านเลย ดังนั้นถ้าใครยังลังเลอยู่ สามารถเปรียบเทียบความต้องการ หรือว่าการใช้งานกับรุ่นที่เก่ากว่า ช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเลยครับอันดับแรกนะครับเราใส่พวกของเหลวไปก่อนพวกน้ำมันซอสเข้าไป จากนั้นเราใส่เนื้อนะครับเข้าไปวันนี้เราจะใส่เต็มแม็กเลยนะครับ18 กิโลปิดตัวเครื่องสวิตช์เปิดตัวเครื่อง ตัวนี้จะเป็นไฟบอกสถานะ ไฟเข้าสตาร์ทไอตัวนี้ใบมีดไฟใบมีดเข้า ตัวนี้ทำงานตัวกระทะ speed up ไหนใบมีด ความเร็วใบมีดต่ำความเร็วใบมีดสูง เปิดกระทะ on แล้วก็หยุดกระทะ จากนั้นเราใส่ผงส่วนหนึ่งเข้าไป ข้างบนเราจะมีช่องใส่วัตถุดิบเข้าไป ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ที่เราต้องปรับ speed ต่ำนะครับ เพราะว่าไม่ให้ตัวผงมันฟุ้งกระจาย แล้วเราก็มีข้อดีตรงที่ฝาปิดอะคริลิกของเราเนี่ยทำให้ผงนะครับมันไม่ฟุ้ง แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิจากภายนอกครับไม่ให้เข้ามาข้างใน แล้วก็กักเก็บอุณหภูมิภายในได้ด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์ มันจะมีตั้งความเร็วใบมีด สตาร์ทใบมีดข้างบน ข้างล่างก็จะเป็นตัวหยุดตัวกระทะนะครับ ปรับใบมีดช้า ปรับใบมีดเร็ว ตัวนี้คือหยุดกระทะ แล้วตรงกลางคือกระทะหมุนช้า แล้วก็กระทะหมุนเร็ว สามารถตั้งค่าปรับได้เลย มันสามารถเลือกความเร็วได้นะครับ โอเค กดสตาร์ทปึ๊บปึ๊บ โอเค เห็นไหมครับว่าการที่มีแค่เครื่องนี้ก็สามารถตอบโจทย์ธุรกิจการทำลูกชิ้นของคุณได้ไม่ยากเลย เนื้อเนียนมากเห็นไหมครับโอเคต่อไปเราจะเอาออกรุ่นนี้คือรุ่นใหม่ที่ร้านอื่นไม่มีตัวนี้คือที่เนื้อเทออกมานะครับ ปึ๊บ ตัวเครื่องนี้นะครับ ZB40 Inverter รุ่นใหม่ เมื่อกี้เฮียใช้ไปประมาณ 26 กิโลเลย ใช้เวลาประมาณ 7-10 นาที ขึ้นอยู่กับว่าเนื้อที่ทุกคนใช้เป็นเนื้ออะไร สับผสมง่ายไหม แล้วก็ตอนโกยออกมาเมื่อกี้เห็นทุกคนเห็นปะ30 วิ 30 วินี่คือเอาเนื้อหลักออกมาเลย ส่วนที่เหลือเราก็เก็บเศษขอบๆอีกประมาณสัก 30 วิ เพราะฉะนั้นตัวเครื่องนี้ใช้เวลาในการสับผสมต่อรอบรวมทั้งเอาออกแล้วไม่เกิน 10-12 นาที อันเฮียตีให้เป็น 12 นาทีเลย 12 นาทีได้ 26 กิโล 1 ชั่วโมงมี 60 นาที วันหนึ่งตีไป 7 ชั่วโมง รวมอาจจะมีการแบบพักหรือว่า slow motion ด้วยนิดหน่อย ตัวเครื่องนี้ครับเหมาะกับผู้ประกอบการขนาดใหญ่ที่ทำวันละประมาณสัก 1 ตัน อาจจะทำมากกว่านั้น 2 ตัน 3 ตัน เครื่องนี้ตอบโจทย์เลย หลังจากที่เราโกยเนื้อออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเวลาทำความสะอาดเครื่องเฮียบอกได้เลยว่าตัวเครื่องเนี่ยทำความสะอาดง่ายมากๆ สะอาดกว่าเครื่องรุ่นก่อนๆเลย เพราะว่าไม่ต้องไปกังวลว่าเวลาทำความสะอาดน้ำมันจะเข้าพวกมอเตอร์ หรือว่าเข้าพวกแผงวงจรไหม เพราะว่าตัวนี้เราจะแยกออกมาอยู่ที่อินเวอร์เตอร์ลูกค้าสามารถทำความสะอาดได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะเข้าทำความเสียหายให้กับมอเตอร์เลยนะครับเฮียแนะนำว่าทุกครั้งที่ทำความสะอาดคราบเสร็จเนี่ยให้ทาจาระบี food grade ตามจุดต่างๆไว้ด้วย แล้วก็เช็ดตัวเครื่องแห้งจะดีมากๆ เพื่อยืดระยะเวลาในการใช้งานเครื่องได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับเฮียขอฝากเครื่องสับผสมรุ่นใหม่ของ Kitchenmall ด้วยนะครับ รุ่น ZB40 IN 380 โวลต์นะครับ ถ้าใครอยากเข้ามาที่โชว์รูมมา test สินค้า หรือมาดูสินค้าของจริง อยากลอง test ก็ได้ ติดต่อที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย